ครับคลิปนี้ก็จะเป็นคณิตศาสตร์ม สอง สสวท เรื่องเส้นขนานแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด และหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ในข้อที่สองนะครับ แนวคิดที่อยากจะสอนลูกหลานนะครับก็คือ ดูโจทย์กันก่อนนะครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้ ข้อที่สองบอกว่า ให้เราเนี่ย จงหาค่าของ x นะครับในแต่ละข้อเมื่อกำหนดให้ เส้นตรง พี คิว ขนานกับเส้นตรง อาร์ เอส งั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับเส้นที่ขนานแล้วคืออะไรครับ นี่เลยหลักคิดนะครับ ก็คือ ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันและมีเส้นตัดแล้ว ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะต้องรวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ งั้นตรงนี้เนี่ย เราก็จะมีแนวคิดก็คือ ถ้าสองเส้นนั้นขนานกันแล้ว แล้วก็มีเส้นตัด นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน ของเส้นตัดจะรวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ งั้นเราก็จะต้องหาอะไรเห็นครับ เราจะต้อง มองให้ได้ว่า ขนาดของมุมภายใน นะครับที่อยู่บนข้างเดียวกันนี้มันรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบตรงนี้นะครับ ก็คือต้องดูมุมภายในบนข้างเดียวกันให้ได้ มาดูโจทย์ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง แสดงว่าตรงนี้ นะครับ เส้นตรง เอ บี เนี่ยเป็นเส้นตัดเพราะฉะนั้นเป็นไงครับ มุม คิว เอ เอ็กซ์ กับมุม เอ บี เอส สองมุมนี้ เป็นมุม ที่มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะต้องบวกกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็จะได้ว่า x บวก หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แก้สมการครับ เราก็จะได้ x เท่ากับ เจ็ดสิบเก้า องศา ครับผม ข้อที่สอง นะครับ เรามาดูเส้นตัดกันก่อน เส้นตัด เอ บี นะครับ แล้วก็ เส้นตรง พี คิว ขนานกับเส้นตรง อาร์ เอส นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดคือมุมอะไรครับ พี เอ บี แล้วก็มุม เอ บี อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นสองมุมนี้ จะต้องบวกกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็จะได้สมการว่า x บวก สิบห้า นะครับ แล้วก็มาบวกกับ เจ็ดสิบเจ็ด จะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แก้สมการครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น x บวก เก้าสิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ x ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับ เก้าสิบสอง x เท่ากับ แปดสิบแปด ครับผม ข้อที่สาม อ่า นี่คือเส้นตัดครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดก็คือมุม P เอ บี และมุม เอ บี อาร์ เพราะฉะนั้นสองมุมนี้ จะต้องบวกกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แก้สมการครับ สาม x เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ x จึงเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย สาม x เท่ากับ หกสิบ ครับผม ข้อที่สี่ นะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นเส้นตัด เพราะฉะนั้นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะต้องรวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เราจึงได้ว่า สาม เอ็กซ์ บวก สามสิบเก้า นะครับ ส่วน สอง บวกด้วย สี่สิบแปด จะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แก้สมการครับ เราก็จะได้ว่าตรงนี้เราก็จะย้ายนะครับ ย้ายข้าง สี่สิบแปด ไป เราก็จะได้ว่า สาม เอ็กซ์ บวก สามสิบเก้า ส่วน สอง นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย สี่สิบแปด สาม เอ็กซ์ สามสิบเก้า ส่วน สอง นะครับ ตรงนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ย้าย สอง ขึ้นไปคูณครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คูณ สอง ได้เป็น สาม เอ็กซ์ บวก สามสิบเก้า เท่ากับ สองร้อยหกสิบสี่ แก้สมการย้าย สามสิบเก้า ไปลบนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า สาม เอ็กซ์ เท่ากับ ตรงนี้นะครับ ห้า สองร้อยยี่สิบห้า ครับผม จากนั้นแก้สมการ สามคูณ u ย้ายลงไปเป็นการหารครับ เราจึงได้ว่าตรงนี้นะครับได้เป็น เจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นสำหรับในข้อที่สี่นี้นะครับ เราจึงได้ค่า x จากการแก้สมการว่า x เท่ากับ เจ็ดสิบห้า ครับผม ข้อที่ห้า แล้วก็มาดูเหมือนเดิมครับ เส้นตัดก็คือเส้นตรง เอ บี เพราะฉะนั้น มุมนะครับ พี เอ บี กับ เอ บี อาร์ เป็นมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัด จะรวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็จึงได้ว่า สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกกับ แปดสิบ จึงเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แก้สมการครับ ย้าย แปดสิบ ไปลบนะครับ จากนั้น สี่คูณ u ย้าย สี่ ไปหารครับ เราจึงได้ว่า x กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า เลขอะไรเนาะยกกำลังสองได้ยี่สิบห้า อ๋อ x ก็คือ ห้า และลบห้า แต่เนื่องจาก x เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับขนาดของมุมนะครับ มันจึงไม่ติดลบ เอ๊ะ แต่ไม่ใช่สิ ตรงนี้แสดงว่าพอยกกำลังสองแล้วกลายเป็นบวกทั้งคู่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยครับว่า x เท่ากับ ห้า และก็ลบห้า เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นเลขที่กำลังสองแล้วนะครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วครับผม อ่า อู้ ข้อนี้เราค่อยๆดูก่อน เป็นยังไงครับ เส้นตรง เอ บี เป็นเส้นตัด เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมที่จะเป็นมุมภายในเนี่ยมันคือต้องเป็นมุม คิว เอ บี แล้วก็เป็นมุม เอ บี เอส แต่ปัญหาของเราก็คือเรายังไม่มีมุม คิว เอ บี งั้นเราต้องหามุม คิว เอ บี มาก่อน เพราะฉะนั้นจากแนวคิดนะครับก็คือถ้าเราให้มุม คิว เอ บี เนี่ยสมมติว่าเป็นมุม M เพราะฉะนั้นเนี่ยมุม M บวกกับ ห้า เอ็กซ์ จะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะมันรวมกันเป็นมุมตรงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ M ก็เลยเท่ากับอะไรครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับ ห้า เอ็กซ์ อ่า นี่ไง มุม M จึงเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ลบกับ ห้า เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับ รวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ ห้าเอ็กซ์ บวกด้วย เจ็ดเอ็กซ์ ลบ สี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ งั้นตรงนี้นะครับ แล้วก็คิดกันก่อน ห้าเอ็กซ์ คิดกับ เจ็ดเอ็กซ์ นะครับ ลบ ห้าเอ็กซ์ กับ เจ็ดเอ็กซ์ ก็กลายเป็นอะไรครับ ก็กลายเป็น สองเอ็กซ์ จากนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย สี่สิบ เราก็จะเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แก้สมการ ย้าย หนึ่งร้อยสี่สิบ ไปลบนะครับ เราก็จะได้ว่า สองเอ็กซ์ เท่ากับ สี่สิบ ย้าย สอง ไปหาร x จึงเท่ากับ ยี่สิบ นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คงไม่ยากเกินไปสำหรับลูกหลานทุกคนนะครับผม งั้นตรงนี้สำหรับการบ้านหรือแนวคิดคณิตศาสตร์ในส่วนของตรงนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ